สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ไพทูรย์ พารวยมีตัวเลขมานำเสนอเหมือนเดิมนะครับผม เลขกำลังวันวันที่สิบหก เดือนเก้าหกหก เข้าแต่เลขวิ่งนะโทษที วิ่งบนหนึ่งแปด วิ่งล่าง ห้ามีหก เข้าบนเข้าล่างเลยนะครับผมแต่จับคู่ให้ไม่ถูกนะ เสียดาย สี่ เก้าสี่ กลับหัวกลับหางก็จะถูกอยู่ มีแต่หนึ่งสามไม่มีหนึ่งสอง ก็มาดูงวด วันที่หนึ่งเดือนสิบหกหกเลยครับผม วิ่งบนมีหนึ่งมีสี่ จับคู่ให้สามตัวสี่ศูนย์หก หนึ่งห้าหก ห้าสี่เจ็ด หนึ่งแปดสาม สองตัวห้าหก แปดสาม สี่หนึ่ง ห้าแปดนะครับผม วิ่งล่างมีมีเก้ามีศูนย์นะครับผม จับคู่ให้ ห้าเก้า หกเก้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับผม เลขวิ่งเชื่อเชื่อใจได้นะครับผม สูตรกำลังวันสูตรทางช่องนะครับผม แต่จับคู่ให้ไม่ค่อยจะถูกนะ แต่เลขวิ่งนะครับผมมั่นใจเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมคลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอาเองนะครับผม สนับสนุนรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป ได้ไปหาเลขเด็ดเลขดังมานำเสนอทางช่องนะครับผม ชาว YouTube นะครับผม สุดท้ายนี้ทางช่องก็มีอะไรมอบให้นอกจากคำอวยพรหลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม สวัสดีครับ